คำและประโยค สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีคำและความหมายมาฝากน้องๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาหัดอ่านคำและความหมายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำว่า เรือไฟ หมายถึง เรือโดยสารที่ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง มีขนาดเล็กกว่าเรือกลไฟ นิยมใช้แล่นในแม่น้ำลำคลอง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พ่อพาภูผาไปดูเรือไฟที่พิพิธภัณฑ์ โป๊ะเรือ หมายถึง ทุ่นสำหรับเทียบเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าหรือให้คนขึ้นลง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ภูผากำลังเดินไปโป๊ะเรือเพื่อรอลงเรือ เตี้ย หมายถึง ไม่สูง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พัดสูงเสียจนพลอยรู้สึกเตี้ยไปเลย แม่เบี้ย หมายถึง พังพานงู ใช้แก่งูเห่าและงูจงอาง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ใบโบก ใบบัว เจองูกำลังแผ่แม่เบี้ย เคาะโต๊ะ หมายถึง ใช้อวัยวะมือกระทบบนโต๊ะเบาๆ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ นักเรียนกำลังเคาะโต๊ะเล่นในห้องเรียน ชี้มือ หมายถึง เหยียดนิ้วชี้ตรงไปที่ใดที่หนึ่งเพื่อให้เห็นสิ่งที่ต้องการ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ครูชี้นิ้วไปที่ถังขยะเพื่อให้นักเรียนนำขยะไปทิ้งลงในถัง ก่อไฟ หมายถึงทำให้ไฟเกิดขึ้น เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ แม่ก่อไฟในเตาถ่านเพื่อเตรียมทำกับข้าว ดูปู เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ เด็กๆกำลังเดินไปดูปูที่ชายหาด งูตัวดำ หมายถึงสัตว์เลื้อยคลาน ลำตัวเรียวยาว มีเกล็ดสีดำ ไม่มีขา เช่น งูเห่า งูจงอาง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ งูตัวดำใหญ่เลื้อยเข้าบ้านของฉัน ทำท่าดุ หมายถึงแสดงกิริยาหรืออาการเหี้ยมโหด เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ แม่ทำท่าดุแมวที่มาขโมยปลาย่าง ไผ่หมายถึงไม้พุ่มขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้องๆ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พ่อกำลังตัดไม้ไผ่ในป่า วัวตัวผู้ หมายถึง วัวเพศผู้ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พ่อเลี้ยงวัวตัวผู้และวัวตัวเมียอยู่เต็มฟาร์ม เมื่อน้องๆได้รู้คำความหมายกันแล้ว ต่อไปเรามาดูการเขียนประโยคกันนะครับ เริ่มจากประโยคต่อไปนี้ ใบบัว ดู งู ช้างลากซุง งู สีดำ แผ่แม่เบี้ย ช้างเกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ย ภูผา ขี่ คอ พลายมะปิน เมื่อน้องๆได้รู้คำ ความหมาย และการเขียนประโยคกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงความหมายให้ตรงกับคำให้ถูกต้อง เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนกันนะครับ เรือไฟ หมายถึง เรือโดยสารที่ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง มีขนาดเล็กกว่าเรือกลไฟ นิยมใช้แล่นในแม่น้ำลำคลอง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พ่อพาภูผาไปดูเรือไฟที่พิพิธภัณฑ์ โป๊ะเรือ หมายถึง ทุ่นสำหรับเทียบเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าหรือให้คนขึ้นลง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ภูผากำลังเดินไปโป๊ะเรือเพื่อรอลงเรือ เตี้ย หมายถึง ไม่สูง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พัดสูงเสียจนพลอยรู้สึกเตี้ยไปเลย แม่เบี้ย หมายถึง พังพานงู ใช้แก่งูเห่าและงูจงอาง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ใบโบก ใบบัว เจองูกำลังแผ่แม่เบี้ย เคาะโต๊ะ หมายถึง ใช้อวัยวะมือกระทบบนโต๊ะเบาๆ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ นักเรียนกำลังเคาะโต๊ะเล่นในห้องเรียน ชี้นิ้ว หมายถึง เหยียดนิ้วชี้ตรงไปที่ใดที่หนึ่งเพื่อให้เห็นสิ่งที่ต้องการ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ ครูชี้นิ้วไปที่ถังขยะเพื่อให้นักเรียนนำขยะไปทิ้งลงในถัง ก่อไฟ หมายถึงทำให้ไฟเกิดขึ้น เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ แม่ก่อไฟในเตาถ่านเพื่อเตรียมทำกับข้าว ดูปู เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ เด็กๆกำลังเดินไปดูปูที่ชายหาด งูตัวดำ หมายถึงสัตว์เลื้อยคลาน ลำตัวเรียวยาว มีเกล็ดสีดำ ไม่มีขา เช่น งูเห่า งูจงอาง เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ งูตัวดำใหญ่เลื้อยเข้าบ้านของฉัน ทำท่าดุ หมายถึงแสดงกิริยาหรืออาการเหี้ยมโหด เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ แม่ทำท่าดุแมวที่มาขโมยปลาย่าง ไผ่หมายถึง ไม้พุ่มขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้องๆ พ่อกำลังตัดไม้ไผ่ในป่า วัวตัวผู้ หมายถึง วัวเพศผู้ เรามาดูการเรียบเรียงคำเป็นประโยคกันนะครับ พ่อเลี้ยงวัวตัวผู้และวัวตัวเมียอยู่เต็มฟาร์ม เมื่อน้องๆได้รู้คำความหมายกันแล้ว ต่อไปเรามาดูการเขียนประโยคกันนะครับ เริ่มจากประโยคต่อไปนี้ ใบบัวดูงู ช้างลากซุง งูตัวดำแผ่แม่เบี้ย ช้างเกือบถูกงูกัด งูตัวดำแผ่แม่เบี้ย ภูผา ขี่ คอ พลายมะปิน เมื่อทบทวนการเขียนประโยคกันแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า ไว้มาสนุกกับภาษากันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ